พอด XP เข้าไม่ได้อะเกตโทรไปแจ้งแอดมินก่อนนะค่ะ
สวัสดีครับงานเทคโนโลยีกำลังรับสายครับ
โทรจากห้องบัตรนะคะ ตอนนี้พอด XP ใช้งานไม่ได้ค่ะเวลา 9 นาฬิกาไอทีค่ะ
ค่ะ OPD นะคะ ขอแจ้ง POS XP ใช้งานไม่ได้ค่ะ เวลา 9.00 น.
ไปที่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เครื่องคอมพิวเตอร์ของห้องยาใช้งานไม่ได้ครับ
อ๋อครับฮอตบีใช้ไม่ได้เฉพาะเครื่องหรือทุกเครื่องครับผม ฮะทุกเครื่องใช่ไหมครับเดี๋ยวผมตรวจสอบให้นะครับ ครับสวัสดีครับคุณหมอทองครับ ครับจากการตรวจสอบระบบฮอตบีล่มนะครับ พบว่าระบบโดนโจมตีด้วย ransomware ครับผม คาดการณ์ว่าจะใช้เวลา ครับมากกว่า45นาทีนะครับ ขอให้คุณหมอเปิดแผนIT แกมอบีครับผม
อ๋อ ตอนนี้คอมพิวเตอร์ใช้ไม่ได้ ได้ค่ะ ถ้างั้นประกาศใช้แผนไอทีแกมมอบีได้เลยค่ะ
รับทราบค่ะ จะดำเนินการประกาศให้ทันทีค่ะ ประกาศ ขณะนี้ระบบคอมพิวเตอร์เกิดเหตุขัดข้อง ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเข้าสู่แผน IT แกมมอบีและปฏิบัติตามขั้นตอนฉุกเฉินทันที ประกาศ ขณะนี้ระบบคอมพิวเตอร์เกิดเหตุขัดข้อง ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเข้าสู่แผน IT แกมมอบีและปฏิบัติตามขั้นตอนฉุกเฉินทันที ขอบคุณค่ะ
พอด XP ใช้งานไม่ได้ให้ ใช้แผนแกลมอบีนะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ขณะนี้ระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลเกิดการขัดข้อง ไม่สามารถให้บริการได้ตามปกติ โรงพยาบาลขออภัยในความไม่สะดวก และกำลังดำเนินการแก้ไข หากท่านใดไม่สะดวกนะคะ สามารถเลื่อนนัดหรือไปรับบริการที่โรงพยาบาลข้างเคียงนะคะ เมื่อระบบกลับมาใช้งานได้ตามปกติ จะแจ้งให้ทราบทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับหมอทั้งสองครับ ครับตอนนี้ระบบสามารถใช้งานได้ปกติแล้วครับ ครับขอให้คุณหมอเปิดแผน ไอทีแกมอซีครับผม
ตอนนี้คอมพิวเตอร์กลับมาใช้งานได้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้างั้นก็ประกาศใช้แผน IT แกมอซีได้เลยค่ะ
รับทราบค่ะ จะดำเนินการประกาศให้ทันทีค่ะ ประกาศ สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติ ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเปลี่ยนเข้าสู่แผน IT แกรมอซีและบันทึกข้อมูลกลับเข้าสู่ระบบภายใน 24 ชั่วโมง ประกาศ สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติ ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเปลี่ยนเข้าสู่แผน IT แกรมอซีและบันทึกข้อมูลกลับเข้าสู่ระบบภายใน 24 ชั่วโมง ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ขณะนี้ระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลสามารถให้บริการได้ตามปกติแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
คอนเอ็กทีใช้งานได้แล้วนะ อย่าลืมส่งข้อมูลย้อนหลังด้วยนะ
โอเคค่ะ